อ่ะนะครับก็สวัสดีพี่ๆนาๆทุกท่านนะครับผมก็ช่างเดิบคืนหมานเหมือนเดิมนะครับ ก็มาพามีเวลาตอนเช้าๆนะครับก็เลย ออกมาหาคลิปให้พี่ๆนาๆได้ชมพอได้ชมกันนะครับ คลิปนี้ผมพามาต่อนกกวักนะครับอยู่ที่บ้านนี่แหละแต่มันเป็นแอ่งน้ำของชาวบ้านแหละครับเป็นแอ่งน้ำเป็นสระน้ำนะครับสังเกตดูว่ามันจะมีป่ารกๆข้างๆนะครับเป็นป่ากกป่าผือ เป็นพวกป่าบัว นะครับต้นบัว ก็จะวางข้างๆสระเนี่ยแหละครับวางคลืนชุดนี้ผมวางคลืนเป็นคลืนแขวน40บ่วงเหมือนเดิมนะครับ สายเขียวเยี่ยวเล็ดครับผมคลืนชุดนี้ผมใช้มาประมาณ3ปีเข้าปีที่3ไม่เคยเปลี่ยนอะไรเลยนะครับคลืนแขวนเนี่ย แล้วก็ผม ปักหลักเป็นสามเหลี่ยมนะครับตัวนี้เพราะว่าดินมันแข็งมากครับผมก็เลยใช้เป็นสามเหลี่ยม ดินแข็งปักได้นิดเดียวครับ ก็เอาตามเวรตามกรรมแหละครับถ้าพูดถึง <laughs> นะครับก็นก <coughs> คลิปเนี่ยครับนกเข้าเร็วมากประมาณ3นาที4นาทีนะครับนกจะเข้ามา ตรง มาแอบข้างๆสระน้ำนะครับตรงป่าผือตรงนั้นแหละครับเดี๋ยวจะเดินเข้ามานะครับ นกที่ใช้เป็นนกสตาฟนะครับ นกสตาฟเป็นนกอ่อนเป็นที่ยังไม่มีงอนแดงเลยนกอ่อนนกป่าจะเข้าดีเพราะว่า มันจะไม่กลัวนะครับน่าเห็นไหมนกป่าขึ้นมาแล้วครับ ถ้าเราวางระดับคลืนสูงจากพื้นดินประมาณ1ฝ่ามือแนวนอนนะครับ4นิ้วมือ5นิ้วมือหรือ1ฝ่ามือแนวนอนอย่าไม่ใช่แนวตั้งนะครับนกวิ่งเข้าตี จะติดทันทีเลยเพราะว่าระดับมันได้นะครับโป้งเรียบร้อยครับผมนะ นี่ไม่มีหลุดครับ คืนช่างเดิบมีดีที่ห่วงเล็กนะครับไม่ต้องกลัวหลุดติดแล้วไม่ต้องกลัวหลุดนะครับแต่ว่าอาจจะมีหลุดบ้างตามจังหวะนกนะครับแต่สำหรับผมต่อ ผมก็ไม่เคยเห็นหลุดสักทีนะอันนี้ก็ ของผมนะครับแต่ว่านานาเอาไปก็ ส่งผลงานมาเยอะแยะเลยนะครับอันนั้นก็ยินดีด้วยครับวางคืนให้ได้ระดับนกเข้ามาติดแน่นอนครับนะ เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ใช้เวลาประมาณ 3-4 นาทีนะครับโอ้โห นี่ครับเหตุผลที่หลักหลุด มันเสียบไม่แน่นนะครับก็เลยหลักมันหลุดนะมันก็จะ เละเทะเลยครับวันนั้นดังนั้นเวลาปักนะครับ ขอปิดลำโพงแป๊บนึงครับ เวลาปักนะครับ พยายามปักหลักให้แน่นด้วยครับเพราะว่าอันนี้ดินมันแข็งผมปักได้นิดเดียวสุดท้ายหลุดนะหลักล้ม แล้วคือมันจะเรี่ยราดเลยครับ นี่ขนาดคืนตกเรี่ยราดเอ็นมันหย่อนแล้วนะครับคือสายคืนมันหย่อนแล้วนกก็ยังไม่หลุดเลยนะครับคิดดูว่าประสิทธิภาพของคืนแขวนของช่างเดิมนะครับ มีดีที่ห่วงเล็กครับผมนะติดแล้วไม่ต้องกลัวหลุดครับนะลองเอาไปใช้ดูนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าติดตรงไหนกันครับ ใจเย็นเดี๋ยวปล่อย นี่ ติดแค่ขาเดียวก็อยู่นะครับ นี่ ใช้มีดีที่ห่วงเล็กครับ ติดแล้วเนี่ยดูอย่างนี้มันห่วงใหญ่นะ จริงๆเป็นห่วงเล็กๆนะครับ เป็นวงเล็กๆ ยิ่งติดแค่นิ้วเดียวก็อยู่นะครับ ไม่ต้องกลัวหลุดเลยนะ บอกได้เลยนะครับ หลายๆท่านหลายๆเจ้าเอาไปนะครับ ก็ส่งผลงานมาเยอะแยะเลยนะครับ แต่ก็ไม่เท่ากับ ได้ลองกับตัวเองนะครับนะอย่าไปเชื่อเขาต้องลองด้วยตัวเองนะคืนแขวนช่างเดิบครับผมมันหมานเดี๋ยวขอปลดนกแป๊บนึงครับ
สนใจนี่ปลดเรียบร้อยครับ สนใจจะเป็นคลื่นอย่างเดียว หรือว่าจะเป็นเมมเสียงอย่างเดียวนะครับลำโพงอย่างเดียวหรือเป็นชุดพร้อมต่อ ถ้าผมแนะนำนะครับ ผมแนะนำเป็นชุดพร้อมต่อไปเลยนะครับ นะ ถ้าเป็นชุดพร้อมต่อมันจะไม่ต้องยุ่งยากนะครับ มันจะมีลำโพง มีนกสตาฟมีเมมเสียง เมมเสียงก็อยู่ในลำโพงครับ แล้วก็จะมีคลื่น1ชุด 40 บ่วงนะครับ รับประกันงานหมานแน่นอนนะครับ ไม่ต้องเชื่อผมครับ แค่อยากให้ลองนะครับ ผลงานในคลิป ก็เป็นหลักฐานอยู่แล้วนะครับ มันหมานแน่นอนนะครับ โอเค ปล่อยนกกันครับ ไปแล้วพวนลงน้ำเลยครับ สนใจแบบไหนก็ทักมาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไอดีไลน์ทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ ส่วนพี่ๆนะคนไหนที่เล่นเฟซเล่นไลน์ไม่เป็นนะครับ ก็โทรมาก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจดที่อยู่เอานะครับ แจ้งที่อยู่ผมจะเอา มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ใครพร้อมสะดวกโอนก็โอน ใครไม่สะดวกโอนก็จ่ายเงินหน้าบ้านนะครับ ไม่ยากเลยสำหรับผมนะครับ โอเค ยังไงก็ฝากพี่ๆนะกดติดตามช่องช่างเดิบคืนหมานด้วยนะครับ รับประกันเดี๋ยวมีคลิปมันๆให้ดูตลอด สวัสดีครับผมมันหมานทุกชุด